สวัสดีนะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าในส่วนของช็อคอัพนะครับ ตัว Monroe เดี๋ยวให้ช่างกี้กดให้ดูของ CX3 คันเมื่อสักครู่ เดี๋ยวให้กี้กดให้ดู เอาโช้คเดิมกี้กดให้หน่อยเป็นไง นิ่มจริงไหม นิ่มปัดเลยนะ แฟบไม่ต้องออกแรงเลยฮะ ไอ้ไม่คืนเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่นะ แต่มันลงง่ายมากกดเนี่ย ดูนะครับ เปิด ง่ายๆเลย นี่ 110,000 กิโลเมตรนะครับ ก็อาการที่ลูกค้าบอกนั่งแล้วมันเต้นมันสะท้านไม่ดีเนี่ย มาจากช็อคอัพแน่นอนอ่ะไหนลองกด Monroe ตัวนี้ยังไม่ได้ไล่อะไรดูดิแน่นไหมดูท่าออกแรงนี่ คนละเรื่องนะครับ นี่นะครับ ดูครับ นี่เก่งจน แขนสั่นแขนสั่น นะ ก็อันนี้หมดสภาพแน่นอน เปลี่ยนไปแน่นกว่าเดิมแน่นอนนะครับ feeling ตรงนี้นะฮะแล้วก็อีกจุดหนึ่งดูได้ครับ ตัวแกนเนี่ยใช้งานมานานแล้วเห็นนะมันจะเป็นสีน้ำตาลไม่ไหม้ละ ตรงนี้มันจะใสขาวเห็นไหม ตรงนี้เป็นโทนสีอ่ะ เนี่ยให้ดูชัดๆนะ ก็หมดอายุตามสภาพนะครับ ตัวนี้เป็นข้างซ้ายชัดเจนก็ ยังไงเนี่ยเห็นผลแน่นอนแล้วก็ในเซ็ต ตอนนี้เนี่ยดูแกนก็พอๆกันกระบอกเหมือนกันบางคนมีคำถามบอกใส่ไปรถจะเตี้ยจะสูงกว่าเดิมไหมไม่ใช่ ระยะฐานสปริงหูจับต่างๆ ความยาวของสโตกทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ ต่างกันที่ข้างในครับตัววาล์วตัวระบบวาล์วไม่เหมือนกันแค่นั้นเอง เป็น twin tube เหมือนกัน ยังไม่ได้เป็น monotube ซึ่งสำหรับรถบ้านไม่ได้จำเป็นต้องใช้ monotube นะครับ twin tube ก็เพียงพอแล้วแล้วก็ด้านในเนี่ยของตัว Monroe เขาจะเป็นวาล์วอัตโนมัติหมายถึงเวลามันมีแรงปะทะวาล์วมันก็จะปรับเป็นอีกแบบหนึ่งเวลาที่ถนนเรียบๆมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งมันไม่มีตัวปรับให้แต่เขาปรับได้ด้วยตัวเองส่วนของเดิมติดรถ ราคาก็แพงกว่าด้วยนะครับเพราะฉะนั้นไม่มีเหตุผลที่ จะไม่คุ้มค่าในการเปลี่ยนตัว Monroe แล้วกันผมแนะนำอย่างนี้อ่ะจัดการต่อได้เลย เดี๋ยวดูอีกข้างหนึ่ง ไหนลองดูอ่ะเผื่อถอดอีกตัวป่ะ ถอดแล้ว รอช่างกี้ถอดก่อนอ่ะในระหว่างนี้ให้น้องเขาถอดไปก่อน เดี๋ยวผมให้ดูว่ามันต่างกันยังไงนะครับอันนี้ตั้งใจถ่ายเลยรอสักครู่ ตูม เรียบร้อย มา พี่บีลองเทสเลยก็ได้เป็นไง นิ่มไหม ของเดิม มาเดี๋ยวพี่บีกดให้นี่แกนก็เป็นรอยไหม้เหมือนกัน นะครับ นิ่มแต่ข้างขวาเหมือนจะดีกว่าข้างซ้ายนะเดี๋ยวผมเอาข้างซ้ายมาให้พี่บีหน่อย ให้พี่บีกดคู่เลย มา อ่ะมานี่
ไม่แขนไม่
มีทั้งคู่ไหนพี่บีกดให้เลยซ้ายขวาเหมือนกันไหม
นี่
ใช่ไหมซ้ายยวบยาบเลยนะ
แย่
ซ้ายแย่เลยถึงบอกครับรถที่มีอาการลูกค้าเนี่ยโจทย์คืออะไรวันนี้มาหาคือบอกว่า มันนั่งไม่ดีแล้ว นะครับถึงแม้ว่าเราจะตรวจเจอว่าช่วงล่างเนี่ยมันมีอาการหลวมเล็กน้อย ถือว่ามันเป็นปัญหาคนละส่วนโจทย์ของลูกค้าวันนี้คือต้องการความนุ่มกลับคืนมานะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเช็คในเรื่องของช็อคอัพนะครับชัดเจนนะ
ชัดเจนครับ
ข้างขวาแข็งกว่าซ้ายนะคือซ้ายหมดสภาพไปเยอะ
ซ้ายหมดสภาพขวายังโอเคอยู่
แต่แกนไหม้ทั้งคู่
แกนไม่ทั้งคู่
เนี่ยเห็นไหมเป็นลุงๆละทั้งคู่นะครับนี่ก็ ถือว่าน่าจะแก้ตรงโจทย์แน่นอนนะครับว่าโช้คมีปัญหานะครับ
นี่แน่นกว่า
อันนี้ด้านหลังนะครับดูแขนช่างบีนะ กล้ามใหญ่ๆอย่างนี้ นี่ดูยังต้องกดแบบตึงมือ นะครับ ก็แนะนำครับใครที่สนใจจะอัปเกรดตัวช็อคอัพก็ Monroe ก็เป็นทางเลือกหนึ่งส่วนคุณจะติดที่ไหน ก็ลองตัดสินใจกันดูบางคนบอกว่า ซื้อในออนไลน์ได้ถูกกว่าก็แล้วแต่ผมบอกเลยเรื่องของการบริการเรื่องของการ service มันก็ต่างกัน
ประกัน
ซื้อที่ V9 Race Shop ประกัน2ปีหรือ 20,000 โลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน มีปัญหาเคลมให้คุณรวดเร็วทันใจแน่นอน แล้วก็การตรวจเช็คต่างๆคุณไม่ต้องมาเสียค่าแรงอะไรแล้วถ้าทำกับเราไปนะครับแต่ถ้าเกิดคุณเลือกที่จะไปใส่ข้างนอกหรือจ้างไปให้เขาติดตั้งแน่นอนถูกกว่า แต่การ service หรือการดูแลต่างๆก็อาจจะมี ความแตกต่างอ่ะผมพูดอย่างนี้แล้วกันแล้วแต่นะครับทุกวันนี้เนี่ย ข้อมูลออนไลน์มันถึงกันหมดนะครับบางอย่างก็เลือกเอาว่าคุณจะซื้อในส่วนของ service ที่ มันสมบูรณ์หรือว่า จะเลือกที่จะ เอา ที่ถูกอันนี้ก็เอาตามนี้แล้วกันนะคุณจิรชัยบอกเสียงขาดหายขอบคุณมากครับมองใส่ไมโครโฟน ไม่ค่อยดีวันนี้ยังไม่ได้ test เท่าไหร่นะครับขอบคุณมากเดี๋ยวผมปรับให้นะสักครู่ โอเคนะฮะก็ลองดูนะครับแต่ไม่เป็นไรดูในคลิปก็น่าจะเห็นถึงความแตกต่าง ออกข้างหลังก็ออกมาแล้วใช่ไหม ข้างหลังตัวเก่าแก๊สมันไม่ค่อยเหลือละ นะครับจริงๆขึ้นเร็วขึ้นช้าผมไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่เพราะว่า ตัวใหม่กับตัวเก่าแก๊สมันต่างกันอยู่แล้วครับ นะฮะสำคัญคือตอนกดต้องแน่น
ดูที่มือก็ได้ครับ
นะครับ ตอนกดต้องแน่นนะครับ
มือเท่ากัน
มา
ไปแล้ว มันลงง่าย
มันลงนิ่มนะครับมันลงนิ่ม
มันนิ่มไปแล้ว
นิ่มไปแล้วหมดสภาพ
ใช่ครับ
ก็อย่างที่บอกนะครับเวลาไปมันไปแบบไม้กระดกอย่างนี้ หน้าหลังอย่างนี้
นี่นะครับ
นะครับเวลารถวิ่งมันก็จะนั่งไม่ค่อยดี การใส่ช็อคอัพเนี่ยบางทีไม่ได้หมายความว่าใส่นิ่มๆแล้วจะนั่งดีนะครับมันต้องใส่แล้วพอดีกับ
เวลารถ
สรีระของรถหรือสไตล์การขับนะครับจะไปเลือกอย่างเดียวว่ากดแล้วนิ่มไม่ใช่คำตอบสุดท้ายนะฮะ กดแล้วนิ่มไปเนี่ยมันคือการ control แรงไม่อยู่นะครับ นะเวลาแรงปะทะจากถนนที่มันกระแทกขึ้นมาอย่างเงี้ยช็อคอัพมันไม่ต้านนะครับมันก็ไม่จบนะครับ
แกนไหม้วะนี่ใช่
แกนไหม้หมดแล้วนะครับ
น่าจะขับในเมือง
ก็ตามนี้110,000 โลแล้วช่างมอสนะก็สมควรแก่เวลา
รถมันบั๊มตลอดปั๊ม
รถมัน bump ตลอดอันนี้ก็ ตัวใหม่
ในร้าน
จับคู่กันกับสปริงเรียบร้อยใส่ยางรองสปริงเรียบร้อย
ถ้าไปร้านที่ไม่รู้ก็
นะครับ
เสียงก็จะมีกัน
ย้ำอีกอันหนึ่งเบ้าโช้ค ว่าจะพูด ไม่เสียนะ พูดกันบ่อย พูดกันบ่อยที่ร้านไม่เคยเปลี่ยนให้ลูกค้าครับ
น่าจะระเบิดจริง
ยกเว้นมันเสียจริงๆนะ
ใช่
อันนี้ก็แล้วแต่ฝากไว้เป็นข้อมูลแล้วกันคุณอยากพอใจจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนเนี่ยดูดิสภาพ110,000 โลไม่ได้มีอะไรแย่เลย ลูกปืน
โอเคเลย
เนียนมือปกติทุกอย่าง
ใช่
นะครับเนียนมือปกติทุกอย่างนะครับ
ดูว่า
เนี่ยครับใส่ได้เลยครับ Monroe ใส่อีซูซุ4ประตูไฮแลนเดอร์ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวให้แอดมินทักเข้าไปก็ได้หรือทักมาที่เพจแต่ผมจำได้ว่าในไฮแลนเดอร์รถกระบะราคาน่าอยู่มันเซ็ตหนึ่ง6,000 ถึง 7,000 บาทอะสี่ต้นไม่น่าเกินนี้ นะครับไม่แพงไม่แพงในรถกระบะจะถูกกว่าเยอะแต่ถ้าใน Mazda CX-3 เนี่ยหมื่นกว่าบาทหมื่นต้นนะฮะ น่าจะอยู่ที่ 12,500 มั้ง CX-3 ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแล้วก็ ในส่วนของ พวก CX-5 ก็จะไป 16,500 นะครับ Mazda 3ก็ 15,500 ประมาณนี้ประมาณนี้ เบ้าหลังเสียไหมคันนี้
ไม่เสียครับ
ดูพร้อมกันเลยนี่ ไม่เสีย ที่ร้านไม่เคยจับเปลี่ยนนะครับ
นอกจากว่าลูกค้าไปถอดใส่โช้คที่อื่นมา
ดูดิ นะครับ ก็เข้าใจบางร้านเขาก็อยากให้มันจบแบบ complete set แต่สำหรับที่ร้านก็มองว่า มันไม่เสียก็ไม่รู้จะเปลี่ยนไปทำไมอะครับ นะฮะ นี่ก็110,000 โลลองดูแล้วกันบางคนบอก110,000 โล ต้องโละขนาดนั้นเลยไหมก็ลองดูอันนี้คุณก็เห็นพร้อมกันว่าของเดิมเป็นยังไง นะครับ พี่บีขอดูข้างในหน่อยเป็นไงข้างในมีอะไรไหมมีแค่ยางกระแทกป่ะ
ใช่ครับมีแค่ยางกระแทก
เนี่ยมีแค่นี้แล้วยางกระแทกเนี่ยยังกระแทกไม่โดนเลยคันนี้ เนี่ย นะครับ
ก้อนนี้ครับ
มีข้อนี้นะครับที่คนชอบขาดและหลุดถ้าขาดเป็นไรไหมไม่เป็น นะครับมันเป็นแค่ตัวครอบเนี่ยอย่างเงี้ยถามว่าเปื่อยไหมก็ใช้ได้ใช้ไปก่อนรอให้มัน หลุดแล้วค่อยมาใส่เพราะมันใส่ไม่ยากนะครับ แล้วก็ยางตัวนี้ยังดีอยู่เลย
ใช่
เนี่ยอย่างเงี้ยไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ
ที่จะเจอลูกค้าเขียนยางมา
ใช่
เราก็ต้องอาจจะต้องเปลี่ยนก็เนี่ยแหละครับตัวนี้แหละ
ครับ นะ ก็ตามนี้เพราะข้างหลังเบิกเพิ่มก็หลายบาทอยู่ นะฮะ ดูความหนืดครับแน่นๆครับ
พอแล้ว
เรียบร้อย
เอา
นะฮะ ก็ตามนี้อ่ะเดี๋ยวไปดูน้องหมูเขาแก้งานหน่อยนึงวันนี้ช่างหมูเขาลุยข้างหลัง เอาหมูฉายเดียว นี้ติดตั้งโดยช่างหมู ชัวร์ไหมชัวร์ชัวร์ แก้เสียงเบรกให้ด้วยใช่ไหมครับ นะครับ นะใส่เองถอดเองนี่จาก คนทำไม่เป็นเลยอ่ะเอาง่ายๆนะครับถ้าตั้งใจก็ทำได้ครับ นี่ ยางอาจจะดิ้น นิดนึงค่อยๆต่อเข้าไปเดี๋ยวก็เข้า เก่งเก่งเก่งฮะ เก่งตลอดเวลามีกล้องเก่งตลอด ไม่ถ่ายแล้วพอบอกไม่ถ่ายเข้าเลย จบเรียบร้อยนะครับก็เช็คตัวตำแหน่งสายการยึดสาย ABS อะไรต่างๆนะฮะของ CX-3 คันนี้ลูกค้าเคยมาเปลี่ยนลูกปืนล้อไปแล้ว นี่ แล้วก็ เอามาคันนี้ ช่างน็อต มาด้า3 170,000นะครับ ล้างท่อร่วมวันนี้ นะครับเดี๋ยวรื้อเหมือนกันตัวนี้มีอาการ ไฟโชว์ ในใบรับรถเขียนว่าไฟโชว์นะครับ ก็นี้เดี๋ยวช่างกี้รับจบคันนี้กับน้องน็อตนะฮะ
เสร็จแล้วนี่จานน็อต
จะเสร็จแล้ว เอ็กกี้ไปทุกคันเลยเว้ย ไปทุกคันเลยไปทุกคันเลย ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับเช้านี้นะครับในส่วนของ งานที่เราจะอัปเดตแล้วกันช่วงล่างอย่างที่บอกตรวจเช็คให้ดีก่อนปัญหาของคุณคืออะไร มันไม่นิ่ม หรือมันยังไงหรือมันมีเสียงดังหรือมันขับไม่แน่น ตีโจทย์ให้จบก่อนแล้วเราค่อยมาแก้ไขนะครับจะได้ไม่เสียเงิน ผิดวิธีแล้วกันหรือไม่คุ้มค่าเงินแล้วกันหรือประหยัดค่าใช้จ่ายตรงไหนได้ก็ลองดูแล้วกันนะครับคลิปนี้ลาไปแต่เพียงเท่านี้เจอกันครับสวัสดีครับ